สวัสดีครับ วันนี้พามาชมนะครับรถในสำนักที่ผมสะสมนะครับ ก็จะมีเจ้า RXS นะครับ เล่มโอนชื่อผมเองนะครับ Honda JX 110 Yamaha Concord RXK 135 ตัวพิเศษนะครับ 20 ปีทอง Honda Beat New โครง RXZ ส่วนทางนี้เป็นรถที่ผมปล่อยทุกคันนะครับ จะมี Nova สายป่า ซูเปอร์นะครับ ครุสภา Sprinter เทน่านิวนะครับ แล้วก็เทน่านิวล้อแม็ก ทั้ง 4 คันนี้ผมปล่อยหมดนะครับ แต่จะเป็นทางหน้านี่ผมจะเป็นรถสะสมของผมนะครับ ท่านใดสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ หรือมีผมรับซื้อนะครับ